สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มา มื้อนี้เผาหน่อไม้ไว้ สิพามาเฮ็ดเคี่ยนหน่อไม้ ก่อนอื่นเราก็ปอกก่อน อืม หน่อใหญ่ๆก็เผาโลด เผาเฮ็ดไว้ซุปพี่น้อง หน่อบักใหญ่ หน่อบักใหญ่ สองหน่อบักใหญ่ ไป เอาไปล้างทำความสะอาดออก หน่อไม้ล้างแล้วแล้ว เราก็สิมาเคี่ยนเนาะพี่น้อง ใส่ไม้ไอ้นี่นี่ ไม้อันนี้ลูกชิ้นเคี่ยน เคี่ยนให้มันเป็นเส้นน้อยๆ เคี่ยนไปเรื่อยๆ สินึ่งรึสินึ่งไว้เก็บกินโดนโดนก็ได้ ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่เข็ม ส่วนแม่นิ่มนี่ใช้อันนี้ดีกว่า มันยาวดี มันใหญ่ดี ไม้เสียบลูกชิ้น อืม อ่อนอวดตัวอยู่ ตัดนำ ประมาณจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เคี่ยนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเอาใส่ถุง ว่ามันสิได้จักถุง เอาใส่ถุงไปนึ่งไว้ กินยามมันอึด กินยามแล้ง เฮ็ดถุงกินแต่ละเทื่อ ได้สี่ถุงพี่น้องได้สี่ถุง มาเอาลงใส่ซึ้งนึ่ง นึ่งสุกแล้วพี่น้องหน่อไม้มาซ้อนถุงมัดไว้บาดนี้ ซ้อนถุงตอนมันร้อนๆ ถ้าเฮ็ดตอนมันเย็นมันอาจสิบูดได้ เราซูนมัน ซ้อนถุงมัดดีๆ หนังยางรัดดีๆ มันก็สิได้เก็บกินโดนโดน ฮ้อนฮ้อน แล้วแล้วเราก็สิใส่เชือก ใส่เชือกฟางมัดมัดไว้แน่นๆ ยามเราอยากเราก็ มาเฮ็ดกินโลดเนาะ อืม แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามแม่นิ่มแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะ ถ้าเบิ่งต่อไปว่าคลิปหน้า แม่นิ่มสิมีหยังมาเฮ็ดให้เบิ่ง นะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า